สวัสดีครับ อยู่กับอันพี่ไตตั้นรถแตนซิ่งครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมาขุดมันให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ครับก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องก็ได้เบิ่งมา ก็โดนเติบแล้วครับพี่น้องอืมยากครับหลายอย่างหลายแนวครับบ่มีเวลาครับ ก็ก็บ่แม่นว่าบ่มีเวลาครับพี่น้องคืองานมันเร่งแล้วแล้วก็ทีมงานมันน้อยคนครับพี่น้องคันสิ ข้ามาถ่ายคลิปก็ย้านงานมันบ่แล้วเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าอั่น มื้อนี้ก็มีคนมาพร้อมจักหน่อยครับก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับคลิปนี้ก็สิมาขุดมันนะครับพี่น้องครับ ครับแปลงนี้ก็ประมาณสี่ไร่ครับพี่น้องครับ ก็สิมา ขุดมื้อนี้ครับ ครับแล้วเดี๋ยวเป็นจั่งใดจั่งไปรับชมเนาะครับเนาะ กับฝั่งนี้ก็ขุดไปเมื่อวานนี่ครับแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งครับ ครับ ขุดออกไปเมื่อวานนี่ครับ ครับไปรับชมกันเลยนะครับพี่น้องครับเพื่อประการเสียเวลาครับ ครับวันนี้รถหัวหน้าขึ้นเที่ยวแรกครับใกล้จะเตรียมมาแล้วครับกำลังออกยำทางอยู่ครับ ที่แรกยำไว้บ่ยำครับว่าน้ำหนักขึ้นแล้วบ่ยำครับเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานมาครบเลยครับพี่น้องอากาศก็ดีครับ โดนจะครบเยี่ยมกันครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องบ่ได้ไทยตอนขึ้นเกี่ยวสองนะครับเนาะเต็มแล้วครับ แล้วก็จิถอยเก็บครับ ถอยไปเก็บไปก่อนครับ ให้หัวหน้าเพิ่นครับแทนครับเนี่ย เดี๋ยวจะมีขึ้นเที่ยวสามของเสียวันครับ
บ่เต็มปานนี้
ครับเที่ยวสามครับขึ้นอยู่นี่ครับเสียอ้วน ไปไปไปนี่วางให้วางให้แล้ว ไปครับเดี๋ยวสามหมอครับเดี๋ยวมืออื่นจังมาเบื้องมือที่สองนะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้ไปขายร้านก่อนครับ เออสวัสดีครับมื้อนี้ก็เหตุการณ์ในงานมื้อที่สองนะครับขุดมัน ครับกำลังขึ้นเที่ยวแรกครับของหัวหน้าดีเซ็ตมื้อนี้นะครับซี่อะไร ครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนนะครับพี่น้องครับ แล้วจึงสิมาถ่ายเบิ่งอีกครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ออกจากให้แล้วครับพี่น้องครับ ก็ได้ท้ายตอนขึ้นเที่ยวสองไงเบิ่งครับพี่น้องครับเพราะว่างานมันเร่งครับพี่น้องครับ พูดครับรถหัวหน้าแล่นทั้งหน้าแล้วครับ รถเต็มดีทั้งสองคันครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเสร็จมื้อนี้เลยครับมื้อนี้ ครับกะ จังไดจังไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับฝากกดติดตามนะครับ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ